มีคนคุยครับ มีคนคุยแต่ว่าแบบไม่ได้ถึงบอกเปิดตัวเป็นแฟนอวดอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้อยู่จุดนั้นแล้วครับ ตูมไม่เปิดตัวเพราะตูมมองว่าชีวิตตูมมันเป็น entertainer ครับตูมเกิดมาเป็นเพื่อเป็น comedian เพราะฉะนั้นคนคงไม่ได้อยากรู้หรอกว่าวันนี้ตูมคบใครไปไหนมาไหนกับใคร ตูมไม่ได้ทุบหน้านะครับ ตูมแค่ไปทำ Ulthera แต่ว่าต้องมีการวางยามอร์ฟินเฉยๆครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับเป็นอย่างเงี้ยครับ
พอใจไหมคะพอใจกับ
เออจริงๆมันจะเห็นผลประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนนะครับถึงถึงจะออกผล เพราะว่าที่นู่นเขาใช้ช็อตแรงมากมันเลยจำเป็นต้องวางยาสลบแบบอ่อนๆนะครับเพราะว่าประเทศไทยเขาแค่ยาชาที่นู่นจะแรงกว่านิดนึงครับ
จริงๆไปทั้งทีไม่อยากทำอะไรเพิ่มบ้างเหรอคะ
จริงๆอยากทำเหมือนกันนะแต่แบบคือศัลยกรรมมันมัน ศัลยกรรมมันเรียกว่าอะไรอ่ะมันใจร้อนไม่ได้อะครับแล้วตูมเป็นคนที่ถ้าจะทำศัลยกรรมจริงๆอ่ะตูมต้องแบบศึกษาละเอียดจริงๆเพราะว่าโหงวเฮ้งง่าหน้าเราเปลี่ยนมันก็ไม่ดีอะไรเงี้ยครับที่หมายถึงว่าไม่คิดศัลยกรรมก็คือณเวลานี้ตูมอาจจะยังไม่ได้คิดแต่อีกห้าปีเผอิญตูมเห็นหน้าแม่อ้วนรีเทิร์นอ่ะ โหหน้าแม่อ้วนสวยมากเขาไปดึงมาอย่างเงี้ยก็รอดูแล้วกันครับห้าปีหลังจากนี้ถ้าอะไรเปลี่ยนก็คือแสดงว่าทำครับ
แต่ถ้าเราจะทำก็คือเราก็ต้องปรึกษาแบบว่าหมอดูหมอดูเพราะเราค่อนค่อนข้างเชื่อเรื่องโหงวเฮ้งใบหน้าเราด้วยฮะ
จริงๆต้องให้หมอช่วยดูก่อนใช่ไหม
ใช่ อันดับแรกก่อนจะทำหน้าหมอที่ดูไม่ใช่หมอศัลยกรรมครับเป็นหมอดูครับหมอดูต้องดูก่อนว่าเอ๊ะช่วงอายุนี้เท่านี้เท่านี้คือตุมก็ปรึกษาหมอตุมถามหมอช้างเลยนะถามหมอใหญ่เลยว่าแบบพี่ตุมเติมคางได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าช่วงอายุนี้อย่าพึ่งก่อนรอแบบเลขสี่ไปค่อยทำอะไรเงี้ยครับก็เชื่อหมอดูก่อนครับ
แล้วตอนนี้
เรื่องหัวใจล่ะ
เออ
ว้าว
สีชมพูหรือยังคะยังไงเออ
สีนี้เลยครับผม
อ่าหกสีไปเลย
หัวใจมีหลายสีครับเพราะว่าเราเราเปิดรับอยู่แล้วครับผมไม่ได้ปิดอะไรครับ
ณตอนนี้อ่า
ตุมรัก ตุมก็รักตัวเองมากอยู่แล้วครับผมตอนนี้ก็เลยไม่ได้ <laughs> พยายามจะเลี่ยง
แต่คิดอยู่
ไม่ไม่มีคนคุยครับมีคนคุยแต่ว่าแบบไม่ได้ถึงบอกเปิดตัวเป็นแฟนอวดอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้อยู่จุดนั้นแล้วครับ
ไม่เปิดตัวก็กลัวว่าจะโดนโฟกัสอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับที่ตุมไม่เปิดตัวเพราะตุมมองว่าตุมไม่ตุมไม่ใช่ดาราที่แบบตุมไม่ใช่แบบณเดชน์ยาย่าที่แบบต้องแบบวิมีคู่อะไรเงี้ยตุมมองว่าชีวิตตุมมันเป็น entertainer ครับตุมเกิดมาเป็นเพื่อเป็น comedian เป็นเป็นอ่ะพูดง่ายๆตุมเป็น character ตุมคือคนตลกเป็นตัวตลกของวงการตุมใช้คำนี้ได้เลยเพราะฉะนั้นคนคงไม่ได้อยากรู้หรอกว่าวันนี้ตุมคบใครไปไหนมาไหนกับใครครับ
อยากรู้ค่ะ
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกหลังไมค์ได้ไหมเขาเดินอยู่แถวๆนี้แหละ